โย่ดีครับอยู่กับผมหวานนะครับแล้ววันนี้ก็อยู่กับ เกมที่มีชื่อว่า Car Parking นะครับผมสำหรับวันนี้เราจะมาเล่นเกมนี้นะครับผมก็ซึ่งไม่มีใครเรียกร้องนะครับผมว่าผมน่าจะ cast เองนะครับแล้ววันนี้ก็อยู่กับรถ ยูดาย นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้นะครับแล้วก็เกมนี้ไม่ใช่เกม PC นะครับเกมนี้เป็นเกมมือถือนะครับผม สำหรับใครที่สเปคมือถือแรงๆนิดนึงก็สามารถปรับภาพแบบผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูเลยครับ ประมาณนี้นะครับปรับเหมือนผมเลยก็ได้นะครับผมสำหรับใครที่อยากไปรับชมแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ไปดูกันเลยเย้ โอเค รถยูดายนะครับผมอันคันนี้คือเป็นรถที่ผมทำขึ้นมาเองนะครับทำ
Okay.
เขาเรียกอะไรอะทำ background ใช่ไหมเขาเรียกอะไรอะ ทำรถคันนี้ขึ้นมาเองไม่ใช่สร้างโมเดลรถนะครับผมทำสติกเกอร์ขึ้นมาเองนะครับผม โอเคครับสำหรับใครที่ อยากดูว่ามันแรงขนาดไหนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลย let's go อุ้ยไป เดี๋ยวนะเดี๋ยวขึ้นโอเคครับไปลุยกัน เป็นไงล่ะบอกเลยว่าแรงรถผมอะ เป็นไง <laughs> โอ้จะแอคสักหน่อยไปแล้วรถผม ไปฮะเราไม่ยอมแน่ โอเคครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปในตัวเมืองนะครับผม ตัวเมืองที่เราจะไปคือเมืองตรงนี้นะครับมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะเมืองที่ผมจะไป โอเคครับไปลุยกันเลย วิ่งอยู่ที่200กว่านะครับรถผม แต่ว่าไม่ใช่200แบบ200แบบจำนะคือผมนะวิ่งอยู่ที่ผมก็ยังไม่เคย test รถคันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมา test กันโอเค ตอนนี้เรากำลังไปเข้าในตัวเมืองนะครับรถเลยบ้างโอ้ยอุ้ยอุ้ย เนี่ยเวลาผมขับแม่งก็เป็นอย่างนี้ทุกทีอะทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะ โอเคไปครับ งั้น แรงมากแรงมากผมบอกเลยว่าแรงเนี่ย300กว่า500มั้งถ้าผมทำ มั้งนะ นี่คือมั้งนะไม่ใช่แบบ 100% โอเคครับ กำลังวิ่งไปนะครับเข้าในตัวเมืองโอเคถึงแล้ว เต็มเต็ม โอเค ผมขับกากมากเลยอะทุกคนผมบอกไว้ก่อน <laughs> เวรกรรม โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปที่ จุดลานขายรถดูซิว่าจะมีใครมาหรือเปล่าไม่มีว่ะ ใช่ไม่มีไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเข้าไปในเมืองดีกว่าอุ้ยโทษนะ ก่อนอื่นเราไปซ่อมรถกันก่อนนะ รถพังไม่ไหวแล้ว <laughs> ดูดิกระจกตรงกระจกโอ้ย เรียบร้อย ไม่เป็นไรฮะรถเรา แบบแข็งแรงมากฮะ อีก <laughs> ไม่นานก็พังเลยเชื่อผมอะ โอ้ยนั่นไง <laughs> ผมเล่นไม่ถนัดนะครับถ้าเกิดเล่นใน PC ผมจะเล่นถนัดมาก โอเคครับเรากำลัง ไปในตัวเมืองครับตอนนี้ก็ถึงตัวเมืองแล้วเป็นที่เรียบร้อยนี่ผมพูดวกไปวนมาอยู่เนี่ย ยังไม่ได้นอนฮะผมดีดฮะโทษทีฮะ <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่น โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปหาคนแข่งกันดีกว่าเดี๋ยวเราจะไม่ท้าแข่งเขานะครับกลัวแพ้ ถ้าเกิดไปท้าแข่งแล้วแพ้นี่คือเสียศักดิ์ศรีมากเลย เอ้าไม่มีใครเข้ามาเลยเหรอในตัวเมือง โอ้จริงว่ะไม่มี ไงมีคนกำลังเข้ามา โอเคครับขับเล่นไปเรื่อยๆครับเราไม่มีอะไรทำ เดี๋ยววันนี้เราจะไปที่ บ้านนะครับเป็นบ้านของไม่รู้ว่าของใครเราจะไปกันนะครับ จริงๆมันน่าจะเป็นบ้านของเราแหละแต่ว่าแบบมันเชื่อมต่อกับอันนี้ไงเกมกับไอ้แมปตัวนี้ครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูบ้านนะครับผม ไปครับขับยาวๆไปฮะไม่ต้องรีบครับ คือเกมนี้ผมก็เล่นมานานแล้วนะเล่นตั้งแต่ตอนที่ยังไม่อัปเดตแบบขนาดเนี้ย แต่ว่าผมชอบมากตอนแรกติดเกมนี้ไปเลย แล้วก็แบบก็เริ่มห่างหายละไม่ได้เล่นนานกลับมาปิดบ๊อบ ก็เลยไม่มีเวลามาเล่นเกมนี้ก็คิดถึงมากนะเป็นเกมที่ผมรักมากอีกเกมหนึ่งเลยแล้วก็ เกมที่รักมากที่สุดอีกเกมหนึ่งก็คือ Space Life Simulator นะชิบหายชนทั้งนั้นโอ้โหหน้ายับเลย โอเคครับสำหรับใครที่อยากให้ cast เกม Space Life Simulator อีกก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมก็บอกว่าพี่ฮะพี่ฮะขอ Space Life Simulator หน่อยฮะ ถ้า cast เราก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับถ้าไม่กดผมไม่ทำให้อีกนะครับ <laughs> จริงๆอันนี้ผมพูดจริงนะ โอ้ย ผมภูมิใจกับคลิป Space Life Simulator อีกคลิปหนึ่งผมมากที่เป็นเนี่ย ที่ผมสอนสร้างหัวควบคุมครับ ใครอยากให้สอนสร้างอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้นะครับผมถ้าเกิดมันไม่ยากเกินไปนะ โอเคครับไปกันเลยฮะ ยาวๆเนี่ยมันชอบกระตุกอ่ะโอ้ย อะไรวะเนี่ย โอเคครับใกล้จะถึงแล้วบ้านของเราข้างหน้าฮะ โอเคเราขับตรงไปเลยนะครับ อันนี้ผมเล่นเซิร์ฟออนไลน์นะครับผม โอเคครับตอนนี้เราก็เอ้าบ้านผมไปไหนอ่ะ อ๋อนี่ไงเจอละ เข้าไปข้างในอ่ะนี่เห็นปะ colorful สุดๆโอเคครับ ขอซ่อมหน่อยเอ้าทำไมประตูนี้มันไม่เปิดอ่ะแต่ก่อนมันเปิดได้นะ นี่ครับเดี๋ยวพาเข้าไปทัวร์บ้านนะครับ ล็อกรถไว้เดี๋ยวมีคนมาขโมย ดูนี่สิบ้านคือแบบไม่อยากจะโม้เท่าไหร่นะครับอันนี้ก็คือบ้านของผมเองนะครับน้องๆอะไรครับเนี่ย โอเคครับข้างในบ้านก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะครับ เห็นปะ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นส่วนห้องครัว อันนี้คือ ผู้ดูแลเกมเขาสร้างมาเองนะครับคือผมไม่ได้สร้างนะครับเกมนี้ โอเคครับ เดี๋ยวตรงนี้จะเป็นโซนนั่งเล่นดูทีวีไป ผมเปิด Pornhub ดูได้ไหมเนี่ยตอนนี้ <laughs> หยอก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  อันนี้ก็จะเป็นห้องทำงานนะครับ มีแล็ปท็อปด้วย นิดนึง มันแสดงอะไร อ๋อ car parking เหรอ อ๋อเขาดีว่ะ มันโชว์ เกมด้วย เกมตัวเองอ่ะ เย้เท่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  โอเคครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนบ้าน มันติดอ่ะ ผมต้องกระโดดเอาอ่ะ เอ้า ขึ้นไม่ได้เหรอ อะไรวะ ขึ้นไม่ได้ เอ้า ขึ้นไม่ได้เฉย โอ้ อะไรวะเนี่ย มีแค่นี้ โอ้ มาทำไมวะ จะสร้างไว้ทำเพื่ออะไร แต่ก่อนมันขึ้นไปได้นะทุกคน ขึ้นไปข้างบนได้นะ ผมว่า ต้องแก้อะตรงเนี้ยต้องแก้ เพราะว่าแบบ มันขึ้นบันไดยากมาก โอเค ปลดล็อกรถครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าไปในเมืองครับ โอเคครับ ไปกันเลยฮะ ตอนนี้ก็ ไม่รู้ว่าจะไปไหนก่อน แต่กลับมาเล่นไงก็ดีใจมากที่ได้กลับมาเล่นเกมนี้ คิดถึงจริงๆเกมนี้ แล้วก็วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์นะครับผมก็สุขสันต์วันวาเลนไทน์ทุกคนนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับผม โอเคเดี๋ยวเข้าไปในตัวเมืองนะครับผม ทำไมเบาไปก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมใช้ไมค์หูฟังนะ มันไม่ได้อยู่ใกล้ปาก โอเคครับ เดี๋ยวเข้าไปในตัวเมืองกันเลย เดี๋ยวซ้ายใช่ไหมโอเค อะไรวะเนี่ย โอเค very good เอา เบรก โอ้อะไรวะเนี่ย มันบังคับยากมากเกมเนี้ย ถ้าเกิดแบบเวลาโหลด map อะไรสักอย่างเนี่ยถ้าภาพมันไม่กระตุกเนี่ยเห็นไหมแบบนี้มันจะดีมากเลย จริงๆอ่ะมันเป็นทุกเครื่องมั้งหรือว่าเป็นที่เครื่องผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะแบบ เวลาเปลี่ยน map อื่นแบบเนี้ยเวลาแบบเข้าไป map อื่นหรือว่าโซนอื่นอ่ะแบบเช่นโซนเดี๋ยวผมวงไว้ให้นะไม่รู้ว่าจะวงได้หรือเปล่าโปรแกรมเออเลย <laughs> นั่นแหละครับจะตัดต่อเท่าที่ทำได้นะครับผมโอเคแวะเติมน้ำมันก่อนเอ้ยไม่น้ำมันเต็มอยู่ อันดับแรกแวะเข้าไปซ่อมรถกันก่อนนะ ถามว่าไม่ตีไฟเลี้ยวหรอไม่ครับผมหล่อเท่ไงผมไม่ตีอ่ะทำไมอ่ะผมจะตีปากคุณแทนอ่ะหยอกหยอกหยอก <laughs> ผมหยอกเล่นนะครับอย่าดราม่านะ <laughs> ผมพูดเล่นครับผมพูดเล่น ไปซ่อมรถกันดีกว่าครับผม โอเคครับถึงจุดซ่อมรถเรียบร้อย ตีไฟเลี้ยวให้หน่อยละกัน เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ โอ๊ยนี่ไง เฮ้ยไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะ อะไรวะเนี่ย โอเคครับ เชด มันมีเปลี่ยนอันนี้ด้วยเปลี่ยนจานอะไรสักอย่างเนี่ยเขาเรียก จานเบรกปะ ใช่ใช่จานเบรกโอเคซ่อมครับลดไป 3,000 3,000 หรือ300ไม่เลข4หลักก็ต้อง300 3,000สิ อ๋อกูเพิ่งซ่อมมารถกูไอ้เหี้ยชนอีกแล้ว โอเคครับไปยาวไปครับยาวไปครับเดี๋ยวเราจะไป test รถดูว่ารถผมจะวิ่งเร็วแค่ไหนนะโอเคครับ let's go ไอ้เวน ดิฟจังเลยมาตอนนี้ของจริง สวยมาครับพร้อมละ1 2 3ไป ยาวไปฮะยาวไป300แล้วฮะ311 318 326 330 340 350โอ้โหผมว่าน่าจะทะลุ400มั้งไม่400ก็500แหละเพราะว่าผมจูนเองคืนนี้ผมไม่ได้ไปทำรถบั๊กเลยนะครับถ้าเกิดรถบั๊กมันโกงมันแบบมันไม่แบบ roleplay นะครับใช่ผมเล่น roleplay ตลอดเลย โอเคไป400อะทะลุ400 418ให้สุดก็น่าจะ450 430ประมาณนี้ชนอีกแล้ว โอ้โหเฮียนี่ เข้าไปในกำแพงเลย โอ้ไม่นะรถ โอ้โหจบแล้วอะไรวะ โอเคครับนี่คือปั๊มน้ำมัน กระตุกอีกแล้วกระตุกอีกแล้วอะไรเนี่ย โอ้ไม่ไหวเลย เติมน้ำมันก่อนนะ ถังน้ำมันบั๊กเดี๋ยว ถังน้ำมันบั๊กอะไรวะเนี่ย โอเคเติมให้เต็มถังเลยนะ ผู้คนอยู่ไหนกันหมด มันน่าจะอยู่อ๋อตรงในตัวเมืองเนี่ยเนาะ เราจะไม่ไปนะเพราะว่าเราขี้เกียจนะ ขี้เกียจมากขี้เกียจไปแล้วก็มันไกลมากนะ มันก็ไกลเหรอมันก็ถือว่าไกลนะแต่ว่ามันขี้เกียจไปอ่ะ มันก็ไกลอ่ะแต่ว่าสำหรับผมมันก็ไกลแต่ถือว่าไม่ได้ไกลมาก แต่ผมขี้เกียจไปนะ สำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้กับผมนะครับเดี๋ยวผมจะหาเวลามาเล่นด้วยนะแล้วก็จะอัดด้วยนะผมจะเล่นเกมนี้แล้วก็จะแคสเกมนี้ลงนะ เราไปไหนดีร้านแฮมเบอร์เกอร์ไหม โอเคร้านแฮมเบอร์เกอร์ ตีไฟเลี้ยวหน่อยละกัน ไม่มีรถมาจะตีทำไมวะ โอเคฮะ นี่ไงจอดตรงนี้ โอเคครับ สวัสดีพี่น้องประชาชนครับเอาอะไรครับผมเอาแฮมเบอร์เกอร์ครับผมแล้วก็ โค้ก1แก้วครับ โอเคได้ครับพี่น้องประชาชนรอแป๊บหนึ่งนะ ทุยอะไรเนี่ย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะออกไปปิดคลิปนะครับ เอาทางออกตรงไหนอะ เอาเข้ามาแล้ว อ๋อตรงนี้โทษนะ โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่อยากให้ผมเล่นเกมนี้อีกก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับเดี๋ยวจะหาเวลามาอัดให้นะครับ จริงๆผมก็เป็นคนที่ไม่ค่อยว่างไม่มีเวลานะครับเพราะว่าต้องทำงานช่วยแม่อันนั้นอันนี้อีกเรื่องเยอะ แต่ว่าก็จะหาเวลาที่เต็มที่มาอัดให้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ